โอ้ เดี๋ยวได้ปะ นั่งลง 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 สิถามนี่ ได้เลยนี่ มูลมังนี่ คือกว้างแท้
เอ้า ได้กว้างเนาะ
บ่แบ่งให้บ่มือกล้องนี่
อ๋อ
ขายางมานี่
ถ้าว่า ถ้าบ่มีไฮ่มีนาเฮ็ดก็สิให้เฮ็ดอยู่
นาพูดนี่หาเงินจักปีซื้อนี่
โอ้
เออ
หลายปีอยู่
ฮอดบ่ 10 ปลายปี
มานั่นแหละ ค่าแรงมันต่ำเว้าตะกี้เว้าเนาะ
ไป ไว้พี่น้อง เขาเวียกเขางานบัดนี้ <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องของแม่น้องเปลวมาตลอดเนาะ
ทางตัวบ่ดีแล้วไม่น่าตัวบ่ รถเกินไม่ไกลก็เว้ากันลงที่ลง
เออ มาเคลียร์กันเรื่องทางเรื่องแดนและบัดเลยเนาะ สิได้เนาะให้พี่น้องมาผังลักดินไฮ่นาก่อน แม่น้องเปลวกะตามเพิ่นมานี่แหละเนาะให้พี่น้องเอ้ย ไป ผังลักนาให้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีลักเนาะมื้อนี้เนาะ ลักเบิดเพิ่นว่ะ เพิ่นให้ขุดขุมไว้ โอ้ จับเสียมคนละดวงคนละดวงให้พี่น้องเอ้ย จับคือสิบ่ <laughs> แม่นอยู่ติ <laughs> โอ้ บ่ขุดนำเลยเนาะ เดี๋ยวมันผิดพลาด <laughs> บ่ได้แม่นนาเฮาได้ เฮาขุดที่ใดก็ขุดได้เฮาน่ะเนาะ <laughs> ผิดพลาดจะมาเว้ากันได้เนาะ
เอาบ่แพ้ใช่หรือเปล่า
ไป ไว้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าป่ากันเลยมื้อนี้ ใช่ ไปทางไหนบาดนี่ ให้ค่อยไปทางไหนบาดนี่ มา อันนี้ก็คือสิเป็นนาของป้าเนาะให้พี่น้องเอ้ย กับนาลุงเฮิม ที่เราไปหาเงินหาคำ โอ้ 10 ปลายปีเนาะป้าเนาะ เพื่อสิได้นาพูดนี่ <laughs> ไปหาเงินตั้งแต่น้อยจนเฒ่า ได้นาพูดเดียว
ทางได้
ตะกี้นั่นอยู่นี่ ของลูกกันมาวันนี้ เพราะว่านั่นละ เอาทางนั้นแล้วยับที่ออกวันนี้ แต่ทางนี้
ทางได้
นั่นน่ะนะ อยู่ทางนี้ พระพุทธเราที่ว่านะ ขุดมาแล้ว ขุดลงมาแล้ว ทางอะไรก็ขุดลงมา แป้ว แป้ว ผ่านอยู่บ่
บ่นะ
แป้ว
อยู่เพื่อน
วัดเลย
กินกะจักอยู่กะจักกินนั่นเนาะ อันเก่าเนาะ จักอยากให้ผังมาผังให้เนาะ เดินไปเดินมันเลย
ขุดเดิกได้ ลักดิน
ฮะบัดนี้
ชันๆลงไป
อันนี้เขา ทางเขาบ่ได้จงบ่ ทาง
เออต้องคุยกันเรื่องทางอยู่ได้เนาะ
ทางอันนี้นะ บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว
ฮะ
ไปข้างนั้น ไปข้างพุ่น บ่ได้ให้เกี่ยวทางนี้ ต้องให้ไปทางพุ่นดู
ไพ่จัดอะคุจิโร่นะ
ฮะ
ไพ่คุจิโร่
เฮ้ย
พุ่นไพ่
บ่แม่น
อาเวนบ่ <laughs> เกี่ยวผู้หญิงโว้ยเนาะ
พอได้ได้ได้
<laughs> กระโพดกระโพด คุณเด็กแหละบอลรักตื้นๆแหละรักชันนั่นแหละนะ โอ้ได้ถมลงเลยเนี่ยนะ
แล้วมันเป็นไงดึกลับ
ไปให้พี่น้องมาเบิ่งนักแดนหน้า เพิ่นนี่แหละ
ที่จะบอกพัดไปทางนั้นเลยแล้วคนเทศโตได้ไปแล้ว ทำไปอยู่มันก็เพ่เขาก็ มันถือหน้า
โอ้เนาะเห็นพี่น้องหาขุดมันกี่ดอกได้เนาะ
มันอยู่หัวเลย
ไปเบิ่งรักที่สองให้พี่น้องเลย อันนี้คือจะเป็นทางนาดุงเนาะ ทางนาดุงกันเนาะให้พี่น้องเลย หน้าทาง ปู่กับย่าในหน้าหลายให้พี่น้องเลย เป็นหน้าหลายธงเนาะ
พ่อเขาปู
ลูกเก้าคน
ใส่พวกเชือกนี่แล้วเอาแล้ว
ไล่กันกวางมาทุกคน
เอาทางนั้นแล้วปรุงนั่นเขาบัด เนี่ย ยัง
มีไรรักแดนบ่เนี่ย
ว่าปีที่มาให้กันนะ ก็สิเป็นตายกันแล้วเนี่ยมากับ คือว่านั่นแหละตายนี่แหละ
ไป
เฮ็ดตัวกันเป็นคนละครึ่งกันนี่แหละ
นี่ทางลักนี่ครับคือนั่นบัดนี้บอกพวกเชือกคนถิ่นแล้วบัดนี้นั่นเราเอาเบกับพุ่นบัด บัดนี้เราอ่านตรงเทิงพุ่นเลยนักเทิงขึ้นบัดนี้ลุงนะ บัดนี้ลักตัวกลางอยู่วงเก่าบัดนี้เราก็เฮ็ดมาพี่แล้ววะ ผังกระปูก็พอตัวนี่ลักนี่นะแต่ว่าบาดมารถสองถึงมาน้ำ
เราสองมากับทำมาหารักใหม่นั่น
เขาว่านั่นก็
นี่ตรงกลาง
อันนี้โกบกนักแดนบ่เนี่ย
เราเบ้ทั้งนั้นแหละก็ยามั้ง
เออ
เบ้แหละก็ยาเอามันจะเอาทุกๆเนี่ยก็พอแล้วเอาใช่ว่านี่ก็
ใช่
ใส่กับพุทธเนี้ย
ไปมองนี่เนาะ
มันพุทธแล้ว
มองเนาะ
ใส่บ้องไหนก็ได้บ้องรักเก่าก็ได้บ้องไหนก็ได้นี่ก็ได้พุทธแล้ว
เสียนี่อ่ะไปนี่นะไปบน
ใช่พี่กุฏิแน่มันสิแปดเนี่ยติ
นี่มานี่นะ
เออ
พุทธแล้ว
เดี๋ยวจางกัน
ง่ายตัวเนาะ นักดิ่งคือวัดแล้ว
เพื่อเบี้ยวเพื่อเบี้ยวเพื่อเพื่อเบี้ยวเพื่องดเนาะ
สายรัก 15,000บ่
หลัก15,000บ่
ใส่แล้วใจ ไม่นิ้วไปซะ
ใช่รักโดนแหละเนาะ
พ่อแม่ของลายก็ใส่สามรักนั่นก็
ใส่แล้วใส่แล้วเขา
ไป
เสียแล้ว ได้นี่กันแล้ว
ลักดินก็ซื้อได้ไหมพี่น้องเลย โมเมนต์ว่าสิมาใส่พี่ซื้อได้ลักดินกันเลย ลักว่า 15,000
รถมาพุ่นนั่นไปเบิ่งเขาใส่แล้วก็ ตั้งแต่ตัวครับทีนึงนะ มันยังบ่มา
ไปเบิ่ง
ผมก็สะพายแล้วใส่
<laughs> ตามเบิ่งอันนี้คือหลักฐานเด้อนี่เด้อ อันนี้แม่น้องเปลว่าเป็นหลักฐานพยานอันนี้กำลังดินบ่ลักแลนบ่เนี่ย
ตัดนี่ ลักบ่ลักแหลนถังนี่แล้ว
โอ้นี่ก็ลักแลน เพิ่นผังทีได้เนาะ
นี่เด้เห็น
ที่ได้อย่างคัก
ผังที่น่ะ
เฮ็ดห่างนะมันบ่คักปานใด นาปลาเนาะให้พี่น้องจะเพิ่นปั่นกันแนวไหนจะได้กว้างได้ทีนี่ เบิ่งคือเป็นเนาะเฮาเบิ่งคือบ่เป็น โอ้โหกว้างอีเนาะอันนี้เนาะ
ปูกับยาเรานั่นหมด แล้วก็
ย่างจนขาลอยยังบ่สุดลักแลนอยู่
มันหลดยากว่ะนี่เขาว่ากันพูดเนาะกันเอาไปเอาใครอยู่ไปน่ะ
โทรศัพท์ให้น่ะ โทรศัพท์เจ้าบ่ทอง เอาทองโทรศัพท์เจ้าล่ะ <laughs> ปักไปพี่น้องไปเบิ่งลักตัวที่สาม
มันไม่ใส่แต่พูดเนี่ย
เอ้ากับของลูกกัน
ใส่ใส่รถเนี่ยของป้ากับของเขาทีนะ
นี่ใช่แล้ว
อืม
แล้วใส่แล้ว
อันพังนี่เพิ่นเฮ็ดหัวไปหน้าไผหั่น
อันนั้นก็น่าจะพาย
เออเพิ่นเฮ็ดได้บ่
ของตะพายของหมูมุนเขาใส่แล้ว
โอ
เขาใส่แล้ว
้ ชุดเท่านี้เนาะโอ้ของแก้วให้พี่น้อง มาตั้งเลือกตีนไปตีนมัน ถามอนพุดแล้วเนาะ
ลงขึ้นคุดก่อนบ่ขึ้นเทิงพุ่น
อันนี้เพิ่นสิพังได้หรอ
เทิงบ่มา ไปคุดเทิงก่อนบ่ เพิ่นเพิ่นมาอย่ารักเองเพิ่น จะบอกเองโทรกันนี่นะ
ไปตอนนี้จบก่อนบ่
คุดคุมไม่รอดอ่ะรักเพิ่นน่ะมาอย่าใช้เอง
ตัวนั้น มันสูบคาดไปบ่
พอจนพุ่นตัวใช้ทั้งรักแต่ใช้
ไปคออีป้าก่อนบ่
ไปของอีป้าด้วยไป
ทั้งกระพุด
อ่ะไปของป้าจบก่อนนะท่อง
ใช้รักฮะ
ของป้าจบกัน
พี่ก่อนเถอะ
แม่
ได้ดิ่งขึ้นมาพูดก่อน
ของเจ้าได้คุดเอาบ่ยัง อยู่เนาะยังหลายพูดอยู่วันนี้พี่น้อง <laughs> มีคนที่พูดมาได้มากันเลย
ฮะ เอ้าหมายมาคุดนี่นะเพิ่นบอกไงมาคุด เอาเสียเวลาถึงว่าอยู่เสียเวลาแล้วว่ะ เอามาคุดอีกแล้ว เอาเพิ่นว่ามาคุดแล้วเพิ่นว่าเขาบอก เสียเวลากายได้อีกทีสิ
เออ โอ้บ่ทันเพิ่นซับไปพี่น้องเอ้ย มือกล้องไล่หลังคน จักแลนเลยเนาะ นี่เพิ่นคุดเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหัวเพิ่นน่ะซุมื้อนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สบายได้นะพี่น้องเอ้ย ปล่อยขึ้นมาโดดเดี๋ยวนี้ บ่ต้องย่านว่าข้ามไปกินข้าวผู้ใด ใครแต่บ่มีแตนเนาะ คือบ่พอเฮ็ดแน่เนาะอย่างมานี่ เฮ็ด เฮ็ดดินเฮ็ดดอนก็บ่ออกเนาะ ไป
กกนี่แล้วสิแค่กกมองคันกองนี่กกมันกกมันนี่ทางที่จะได้เป็นทางใหม่ไปทางเลยบ่ฮะ ตอนกับลุงฉิกตัวนี้น่ะแล้วเลยบ่ตัวนี้น่ะ
เอากับตะกี้กับลูกเชงแล้ว
แน่จังว่าน่ะ
กับลูกเชงแบบบ่ได้มีช่อชนกันเลย
อันนี้บ่ได้โชว์กันทีนี้กกนี่นะแต่ชื่อกกนี่แหละไปใส่กกมองคันนี่คุดรถมาก็คุดรถ
ได้บ่นี่ได้
คุดรถ
ก็ขุดกลางแล้วอ่ะ
อิสระแล้วยามดอก
ขุดกลางแล้วอ่ะ
ง่ายเป็นกับหัวแมวปลายอะไรครับประมาณ 10 เมตรกับทางนี้ก็ยับไป 10 เมตรทางนั้นก็ยับ 10 เมตรนิ่งมันชึงนะ
เคลียร์กันเคลียร์กันเรื่อง
สบาย
พูดเคลียร์กันเรื่องทางเลยเนาะ
มันถึงไหนก็ย่ามันเคิงเชิงเลยเนาะ
แม่น
มันโซ่อะไรถึงแบบว่ามันนะเวทที่หน้า
ไปเดี๋ยวพี่น้องไปต่อ
แล้วก็เพิ่นนะเพิ่นน่ะท่านเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็แล้ว เพิ่นมีกล้องมีหยังแน่บ่
ก็คือว่าเพิ่นใช้กล้องหมดเลยนะ ใช้อันวัดอันเครื่องวัดแบบมีหยังทันสมัยเลยนะ
ฮะ เอามันแต่พุ่นไปเชิงพุ่นได้นะ
บ่มีหม่องเวียหม่องคดบ่
บ่ได้มี
ตรงเลยเนาะ
มีทางเอาพุ่นไปแล้วเพิ่นยิงไปยิง
เออ
มานี่ถึงว่า
บ่ได้แม่นหน้าแม่น้องเปลวได้ <laughs> ถามซื่อๆ ถามจากหูซื่อๆดอกไงพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเป็นมื้อขุดดักไว้ซื่อดอกให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นน่ะเพิ่นสิมาวัด เพิ่นสิมาแทกเนาะ
ว่าวันนี้เฮาใส่พุ่นเพิ่นยิงคือว่ายาเพิ่น
ย่างไปก็บ่เห็นเห็ดจักดอกเลยเนาะ เอ้า คือได้ยินว่าเห็ดดินออกเลย อันนี้ก็คือสิเป็นนาทองค่ะพี่บ่ นาทอง เออ พวกหัน อันนี้สิเป็นนาป้าบ่ นาไผจะตัวนี้ นาทอง โอ้ อันนี้ก็แลนบ่ ว่าดอก
ดูแล้วมันถึงพุ่นเด้ ตี
มันตัดจังซี่เนาะ
บ่ตัดเด้
มันมาจังซี่เนาะ มันไปจังซี่เนาะ มันไปจังซี่
บ่ นี้เพิ่นเน่ซึ่งก็มาใส่ต่อนี่ก็เดี๋ยวพี่เด้อ ซึ่งนี่ก็ได้นี่
ตะกี้มันไปจังซี่ มันไปเถียงอาเพ็งเนาะตะกี้
พุ่นแล้ว <laughs> อยู่ เว่าอยู่ เต็งว่าจะเว่าอยู่ เออ กี้มันสิขึ้นพุ้นนะ ขึ้นไปเถียงพุ้นเด้
เอาขึ้นเลย
เออ
แต่ว่าแดนหน้ากะสิมีแบบเคลื่อนที่นิดนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราต้องแบบปรับเปลี่ยนอีกสักหน่อยหนึ่ง นะ แน่คัก
ว่ากันแน่นะ
สักหน่อยก็หน่อยวะ
เออ มันก็นั่นแหละเนาะ มันก็บ่เอ็นบัดนี้เนาะ
เอาแล้วเป็นตัวเว้ากันได้
ลองทางอยู่นี่น่ะ
ต่อเลย
ผ้าก็ไม่มีถือ
อีกเนาะ อ๋อ มันสิได้เป็นหน้างามได้
ผมเนี่ย
มันก็จะเป็นหน้าช่าง
แม่ตามกันถูกไหมเนาะ เออ มันก็ยืนใช่ปะ
นี่มาเป็นแต่ลักหลักหนึ่งเนาะ
อ่ะ ตรงว่าให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ <laughs> ตรง ตรงอยู่
ตรงอยู่แล้ว ตรง
อ่า
ลงไป ว่าทางนั้นลงไปอีก
อันนี้ก็ยับทางนั้นลง
แม่น
เออ ยับผมเบนพุ่นเนาะ
เออ
นั่นแหละ
เอ้า มันแนมสิ
ต้องตัดตุยเนาะ ผ้ามีคนถืออีกคน อ่ะ ไปไปไปเนาะ ต้องกำกินอีกก็ว่าเลยติ ยาลงมาอีก
เนาะ เอานี่เอาตาเฮามันชื่อแล้วจักก็บอก บ่ต้องช่างอัน
อ่ะ นั่งพักเบรกสักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ่ายกันไปตลอด
เออ ตลอดเลยเนาะ โอ้ เดี๋ยวได้ปะ นั่งลง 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 สิถามนี่ ได้เลยนี่ มูลมังนี่ คือกว้างแท้
อ้าว ได้กว้างเนาะ
บ่แบ่งให้บ่มือกล้องนี่
อ๋อ
หายางมานี่
ถ้าว่าแต่บ่มีไฮ่มีนาเฮ็ดก็สิให้เฮ็ดอยู่
บ่แบ่งครึ่งเลยเนาะ
บ่แบ่งครึ่งดอก แต่ว่าตัวอยากปลูกมันปลูกหยังก็มาเบิกได้
เบิกได้เนาะ
แม่น
เปลี่ยนก็ได้เฮาเนาะ
แม่น เจ้าก็ได้ ข่อยก็ได้
เนาะ
ได้นำกัน
ได้นำกัน
ข่อยก็ได้นาแป้นเนาะ เจ้าก็ได้เงินบ่
แม่น บ่แม่น เจ้าก็ได้เงิน เจ้าปลูกมันเด้ ข่อยก็ได้นาแป้น
เออ นาพูดนี่หาเงินจักปีซื้อนี่
โอ้
เออ
หลายปีอยู่
ฮอดบ่ 10 ปลายปี
มานั่นแหละ ค่าแรงมันต่ำเว้าตะกี้เว้าเนาะ
ค่าแรง 5,000 บ่
แม่น
เดือนละ 5,000 แม่น 6,000 เออเนาะ เก็บเงินสองผัวเมียได้เนี่ยเนาะ แม่นบ่ สองผัวเมียบ่ แม่น หรือว่าผู้เดียวบ่ เออ น้ำพักน้ำแรงของป้ากับลุงเฮิมให้พี่น้องเอ้ย ไปหาเงินอยู่กรุงเทพฯ
เพิ่นซื้อนาอยู่ในราคาอยู่ 120,000 นั่นกี่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ 300,000 ได้สิขายจะบ่เดี๋ยว
<laughs> ฮอดบ่ขายนะ ไหลมาเลยเนาะ ถ้าว่ามันขายไปก็เบิดเงิน เงินก็เบิดซื่อๆ แหละ ถ้าว่าซื้อของก็ได้ยังอยู่อยู่
นะ อีกที่สองเขาก็อยู่น่ะ 10 กว่าปียังคือเก่าหั่นล่ะ
ได้ฮอดรุ่นลูกรุ่นเต้าว่ะเนาะ
ได้แล้วอะ
เออ ตอนนี้นั่งพักก่อนไว้พี่น้องเลย
ฮ้อน
ฮ้อนแฮง รอไอ้ทางอ่าวทองแล้วเมื่อเอาผ้าถางตัวอีกนะ จะได้ใส่แน่มันตรงไหน
จักมันติด มันไม่เฮ็ดมายังอีก
เดี๋ยวรออีกก่อนไปพี่น้อง ไป โอ้ยพี่น้อง ต่อเฮา อุ้ยเนาะ ปั่นหน้าป่าไปพี่น้องเอ้ย มันต่างกับปั่นหน้าที่เพิ่นซาวแล้ว โอ้ ปึ๊บ โอ้ ก็กอกแน่เนาะ ลำมันตั้งงามดีๆ เด้ ก็กอกน้ำ กอก ก็กอกแล้วก็อย่างวะเนี่ย โอ้ น้ำใส่ห้องให้พี่น้องเอ้ย ไปหาเนี่ยอยู่ในกินนี่หิวน้ำแห้งก็น้ำใส่ห้องเลยได้นี่
ไม่ถึงงูเลย
แต่งูอะ ว่าดอกสิ งูก็บ่ได้อยู่ป่าได้เลย มันเข้าในบ้านเลย กลับมาอีกรอบแม่พี่น้องเลย มาพังรักเนาะ ยับให้ทางป้า ให้มันตรงหั่นนะ เพิ่นสิเฮ็ดให้มันซื่อเลยนะแม่พี่น้องเอ้ย ให้มันคดมันเขี้ยว มันคดมันเบี้ยว ดินนี่เด้เนาะ เวลาเฮาเหยียบแปดแปดเนาะ เป็นห้องดินด่าง โอ้ เห็ดหอนก็บ่เห็นจักดอกเดียวได้แม่พี่น้องเอ้ย ซื่อเลยบ่
ตรงรถอันนี้นี่ก็ของรักกับเพ่งกับคำนี้
จินตนาการไปเลยบ่
เออ
ตกเป๊ะเลยบาดนี้
ตกเป๊ะแล้วนะ เชื่อกู
บ่ได้เบี้ยวบ่ได้หยังเนาะ
บ่ บ่
ซื่อซื่อๆ ได้เห็นบ่
ซื่อแล้ว
อยู่นี่เนาะ
นี่อันเก่านี่ก็ มาพี่บัด
อันเก่าก็บ่ได้ไกลเนาะ
เออ ทีนี้
โอ้ ยับให้กะประมาณ 10 เมตรก็ได้เนาะ ปะทางนั้นมายับทางนี้
เออ
อ่ะ มันจะถูกต้องกันให้พี่น้องเลย
มาพุ่นยับที่ ยับยับใส่กัน
แม่น ยับใส่กัน
ถ้าเว้าบ่ถืกกันนะ ผ่าตัดคอกันเลย
เอาที่สบายใจ
เออ ถ้าว่าตามชื่อเต็งแหละ ตามเต็งอยู่นี่นี่
เออ พี่น้อง อันนี้คือยับแดนเนาะ
คือบ่คักตะใจอะนะ มันคือคดอะนะพ่อแม่พี่น้อง
มันเบี้ยวเนาะ
มันคือเบี้ยวอะนะ บอก
เฮ็ดให้มันซื่อ
เออ
โอ้ คนที่จะเมื่อยที่สุดในตอนนี้ก็คืออาทอง อาทองว่าคิดผิดคิดถูกเด้อ สิถือมันสิมานำนี่ล่ะ ว่าเมื่อยที่สุดคือคนถางนี่เนาะ
วันนี้นะ
ขุดบาด
เด้อ ราคามันขึ้นเด้อ
ไปใส่ที่รถ ใส่ที่รถ
ใส่ที่ก็ได้ใช่ไหม รักเนี่ย
มันซื่อเนาะ จากหลักเก่ามาก็ 10 เมตรพอดีเนาะ โอ้ ได้เติบอยู่
งับใส่กันเลย บ่มีไผน้อยใจกัน นี่แม่นั่ง งับมาพี่นะ ข้าง ข้าง เออ มันนั่นเด้ มันเป็นนั่นเด้ เป็นขุดยากเด้ เออ มันก็ยากง่ายนะ เออ
อ๋อ หนักดินบ่ได้เลิกปานใดนะ ชั้นหนึ่ง
บ่มีฮากไม้นะ
ชั้นก็ได้ได้ปะ ได้อยู่ได้ก็ได้
ได้ดอกตัวมันพ้นขึ้น
แม่น มันสิขุดเลิกปานนั้นเนาะ พอแล้วก็ได้ ขุดขุมไว้ซื่อดอกให้พี่น้อง
ค่านี้นักไง ค่านี้ มันพ้น
ที่ได้สิฝังแน่เนาะ ของโอ้โห ก็ของเราตะเวนเนาะ พูดได้สิฝังเนาะ
ป่ะ อันนี้คือพูดของป้าเนาะ ฝั่งนี้คือจบแล้วให้พี่น้อง ฝังดิน ฝังหลักแลนจบแล้ว บัดนี้มาต่อพูดอาทอง กับทางแม่บัดนี้ พูดเจ้ากับพูดแม่บัดนี้เนาะ สิเป็นได้ไรบัดนี้ <laughs> ขอทางนี้ต่อ <laughs> หลายพูดได้พี่น้อง อันนี้ก็ตะกี้ก็เป็นพูดอันของลูกชายทางแม่ย่าได้เนาะ บัดนี้เพิ่นขาย เพิ่นขายให้ทางป้า ป้าได้ซื้อเอาให้พี่น้องเลย ป้า หน่อไม้เฮ้ย หน่อไม้กระเซ หน่อไม้หยังก็ ผักแผ่เนาะ มันคือออกหน่อยแท้เนาะเฮ้ยพี่น้อง ออกหลายว่าหักไปแกงเลย อ่อนบ่เนาะ เบิ่งก่อน โอ้ แข็งเลยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อยากแข็งเนาะ หน่อไม้เลยเนาะ หน่อไม้ก็ไม้ประโยชน์ แม่นบ่
เออ โตพี่มาพี่อีกได้ ตัวนั้นกูบ่ได้เอานะ เออ กูให้เอามาพี่บัดนี้ เออ มันชื่อเตี้ยเด้อนี่ ชื่อจากนี่ตรงมาเด้อได้ไหม
ทางรักกันลงไปใช่
นี่บัดนี้
พวกมันเดินน่ะก็ใช่ที่มันว่าน้ำมันกุ้งกับพี่นา เหมือนกัน
กบกตัวนี้
น้ำกุ้ง
ตีตาไว้เลย อ่ะ พันเจ็บ ตัดก็ตัด ตัดไหม <laughs> หมดมือหมดไปใส่ทั้งหมดเลย โอ้เนาะให้ไปลองเลย ขนาดมาเบิ่งเพิ่นได้ชื่อได้นี่ บ่เป็นง่ายเลยเพิ่นสิฟังไว้แต่ละรัก เพื่อทางนะให้พี่น้องเอ้ยทางป่าทางตุย ไปออกมา ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ออกมาพี่บัดนี้ แล้วก็เห็นเนาะลงมากกเบิกตัวนี้บ่ ตอนปันตะกี้เบอร์เทิงไงเนาะแหลมดุมเลยเนาะ เออ เพิ่นปั่นหน้าสิมักแบบ แหลมเทิง แม่นต้นเทิงแหลมดุม บางคนกะต้นดุมแหลมเทิง <laughs> สิประมาณนี้แหละ แม่น้องเปลสิให้เบิ่ง โอ้ผือแล้วก็หลายเนาะ เนี่ยปลูกเต็มหนองเลยบาดนี้ เอองัวตกใจเลยพะนะแบกเสียมบักไงนึง <laughs> ย่านเลย โอ้ งัวก็ยืนเบิ่ง งัวก็ยืนเบิ่งมาหยังบ่เคยเห็นหน้าเด้ว่าซั่น <laughs> คนต่างถิ่นน่ะ เออ เชื่อปะ ตอนข่อยมาหาเห็ดปวกนะ ข่อยเอาร้อนนี่แหละสามหลอกสี่หลอก <laughs> ร้อนเด้ร้อนกอไม้กอไอ้กกอันใหญ่พุ่มนะ ห้าลอก หมูได้เป็นพ่อแกง ฮะ
ไม่
ไม่ห้าง ไม่ห้างไม่มีแต่บ่ง บ่งปีก
ไม่นะ
ไม่ห้าง แม่ก็ยุ่งมาแต่ใช้ กกห้างนี่แหละ กกซี แม่นปะ น่ะคอยจำได้อยู่น่ะมองคอยเอาเฮ็ด พูดเออ
เบิ่งง่ายออกอีกจ้ะ
โอ้แล้วแล้ว มันฮ้อนสิเฮ็ดปวกบอกว่าเนาะ แกงเห็ดปวกได้เนาะหอยพี่น้องเอ้ย ผู้ดื้ออยู่ก็เนาะ เฮ็ด ยาวเติบนี่กะ กว้างเติบอยู่ได้ แล้วยังว่าผิดเถียงกันอยู่ติ โอ้ยเนาะ
ไปลักตัวนั้นไปแม่ ไปถอดแม่ ทำไปถอดมาที่จ้ะ โอ้ ได้ไปถอดนะ
อ้าว ย่างจนเมื่อยไปพี่น้อง
ก็ได้เนาะ
บ่นั่นดอก บ่นั่นดอก ตัวนั้นงานดอก มาถางแล้ว ไปมาพุ่นกว้างก็เอาเนาะ ไปอยู่ได้นะ มาเป็นมากว้าง เห็นไหม โตยับให้โต เพราะว่ามันเป็นรถคันเลนกับรถไถโต
โอ้ อันนี้มันเป็นป่าน้ำนะบ้าทองเลย โอ้ นาเจ้านี่เนาะ โหแถวบ้านนี่ ป่าน้ำคลองเลยพี่น้องเอ้ย
เออ เอาไปถอดนะรถ ถอดรักนั่น เดี๋ยวบัดเขาสิจ้ำตัวนั้นได้หาเนาะ จ้ำมันดีแล้ว เออ จ้ำได้ไปถอดแล้ว จ้ำตัวสิถอดก็ได้
โอ้โห บักงาวหนึ่ง บ่ได้สิเฮ็ดเด้นานี่เนาะ
โอ้ ถอดแล้วนะ
ชุดหวยบ่
ชุดหวยเลย ชุดหวยบ่
ชุดหวยเด้อ เด้อนะ ชุดหวยเด้อ ได้หน้าไปก็ได้
บักงาวหนึ่งเนาะ
เอาเพลงชุดหวย
โอ้ย ไปต่อไป
เป็นกระเบื้องได้เนาะ
ไปปะ นี่นี่นี่หน่อไม้นี่ พอแกงยอดได้นี่ เอา
แม่ตัวเดียวนะ
โอ้ย หลายตัวละรวมกัน พันเลย เฮ้ย แชท <laughs> ไปหาต่ออีก บ่ยังอะนะ โอ้ย พันหน่อไม้หน่อเดียวก็ได้ ได้แต่ยอด เช้าเช้าบ่เอาจ้ะ แต่นะ เอาแต่ยอดมา
ทางครัว
โอ้ยเนาะ อ่ะ ใส่กระเป๋าไว้ หาไปก่อนนะ
ทางครัวได้เถอะ
เออ ข้างครัว ข้างครัวเลย
นี่
ไปพุด หาไม้มาแกงกันเอา ไป
เอ้า ที่แรกปีแรกที่แรกบอกลงมาพังไว้ลักนึงว่ะ อันนี้พังกลางบน เอาเสาแคน มันเสาแคนคล้ายๆ ต่อแคน
เออ
ลงมาพังให้อีกแค่นี้ว่ะ
พังสุดแล้วแหละ
พังสุดแล้วนะ
แม่น
นั่นเนาะ ของหน้า
พังสุดแล้ว
พังสุดกลาง กับอันทางกับของนั่นแหละ มันของเขาแก้ว
ของกลางเพิ่นก็สุดโลดน่ะ เห็นบ่ หลายเติบ อ่ะ เฮ้ย มันเฮ้ย ยอดแต่ละป้า ผู้รู้อยู่ผู้ เออ โอ้ สองอันผู้ ผู้น่ะ อันเหี่ยวผู้ โอ้ยเนาะ เสียบชับมาแล้วนั่นน่ะ
ไปขึ้นพูดเทิงมา
ไปขึ้นก่อน
ไปเทิงดิ
ไปแกงหน่อไม้
มันกระดันไม่เช้า
กระดันบ่ ตอนนั้นเนาะเฮ้ย กระดันได้ ไปพี่น้องเอ้ย วนวายน้ำดักดินดักหน้าดอก เห็นหน่อไม้ <laughs> เห็นหน่อไม้แล้วสนใจดักดินดักหน้าแหละ ผลงานมันคือหลายแท้
ไปกิน พอแกงอยู่บ่ล่ะ
ลูกหาต่อกับพ่ออยู่ ใช่ ใช่ บัดนี้ ปอกเลยบ่เฮ้ย
ถ่ายถือ
สรุปแล้วกะหน่อไม้กินนี่กะหลันเบิดให้พี่น้องเอ้ย มันถึกด้วงเจาะ ฮะ ขึ้นเทิง อันนี้คือพูดของย่าเนาะ พูดของย่านี่ก็กว้างเติบได้นี่เนาะ นี่พูดคือพูดของแม่เนาะให้พี่น้องเอ้ย กินนี่คือสิเป็นพูดทางลูกชาย มาพี่บ่ เพิ่นขึ้นเทิงเพิ่นได้ โอ้ หอมผักขะแยงเด้ ตะกี้เป็นไฮ่นาได้เนาะ
บ่ได้เป็น
เป็น กี่ตามใช่จ้ะ
เป็นบ่
วันนี้มันหก มันหกเลย
ไฮ่แล้ว
ไฮ่บ่ ไฮ่มูลแปลงเนาะ อ่ะ ไปพี่น้องเลย เดี๋ยวเนาะ การแบ่งพูดแบ่งไฮ่แบ่งนากันกะยังบ่จบดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่น้องเปียวเมื่อยเด้ <laughs> จะขอจบคลิปกันเด้อบัดนี้ โอ้ย สิพาพ่อแม่พี่น้องไปต่อคือเมื่อย อ่ะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียวก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ฮะ โอ้ มีแต่บ่งนะ ยามนี้บ่งได้นี่ อ่อนหลายกะขม สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง